อุ๊กระดูกเฉพาะ มึงอีกแล้วเหรอ
何？お前はもう死んでいる。
หก กล่อง ผมโดนไอ้นี่ไปหกกล่อง อ่ะโอเคครับผมสวัสดีสวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะผมวันนี้ผมก็ตื่นมาตั้งแต่ ที่จริงตื่นมาตั้งแต่ตีห้าเลยนะครับผมแล้วก็เพลอหลับไปอีกรอบหนึ่งนะครับ ก็วันนี้นะผม นี่ครับผมกิจหอโออาที่เรารักมันมาอีกแล้ว ก็เห็น spoil มาจากในกลุ่มแล้วนะผมว่ามันจะเป็นอกหกเอ่ออกฟิวชั่นหกปีนะผมก็เอ่อจากการซื้อแพ็คไปนิดนึงละ นี่นะครับ อกฟิวชั่นหกปี โอ้โห แล้วก็จะมีอกธรรมดามาด้วยนะครับผมอกธรรมดา ก็ของในตู้มันมันมันไม่มีอะไรเลยอะ มันตั๋วสิบใบก็ไม่มีนะถ้ามีตั๋วตั๋วสิบใบหน่อยก็ยังพอโอเคหน่อยนะผมยังพอได้แลกหน่อย ก็อันนี้พี่เล่นมาแบบนี้เลยนะผมก็โอ้โห โคตรอำมหิตเลยนะผมก็ของรางวัลที่เป็น ไฮไลท์ในตู้นะผมนั่นก็คือแน่นอนครับผมอกฟิวชั่นหกปีนะครับผม แล้วก็มีไอหินอัพศาสตราวุธนะครับผมเอ่อหนึ่งร้อยอัน แล้วก็ skin นะผมโอ้อยากได้ชิบหายเลย <laughs> อยากได้มากเลย แต่ว่าการันตีครั้งนึงก็สองร้อยแปดสิบแล้วนะครับผม ก็เราเปิดดีกว่านะผมมาประเดิมก่อนยี่สิบอันนะครับผม <laughs> มายี่สิบอันจบปุ๊บถ้ามายี่สิบอันนี้ในนี้ผมไปวิ่งไปจุดพลุเลยเด้อ ต่อเลยครับผม อือหืออือหืออือหืออืออืออือ ไม่มีอะไรเลย มันไม่มีอะไรเยอะผมผมเป็นคนที่ไม่ถูกโฉลกกับกิจนี้เลย ไม่ถูกโฉลกกับกิจกิจนี้จริงๆนะผมคือครั้งหนึ่งโดนแบบเยอะ ขาตอนนั้นห้าร้อยอ่ะ <laughs> เดี๋ยวกดรับของก่อน โอเค เราไปกันที่หนึ่งร้อยกล่องครับ หกพันเพชรของฉัน ไปกันเลยครับ เก้าสิบเก้าอืมไม่มีอะไรไม่มีอะไรอือหือ เฮ้ย เอาเอากระดูก SP โอ้ จิบโอ้กระดูกเฉพาะ โอ้ย กระดูกเฉพาะ มาทำไมเนี่ย โอ้โหโอ้โหโอ้โหลึกเหลือเกิน ตอนโอ้ย ฮะ
ไม่น่าเชื่อ
เพื่อ เพื่อพี่จะมาสองกองเพื่อนี่นี่นี่พี่ไปตามมันนี่ไหมผมหน่อยนะ โอ้ โห โอ้โห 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 ว่างเปล่าจริงๆฮะ ลองกดรัวดูนะ กดรัวดูรัวดู หนึ่ง สอง เดี๋ยวนะครับ ผมกดอัดได้ยัง โอ้ อัดแล้ว หรือกลัวลืมกดอัดทุกรอบเลย ไปครับ ตึงตึง ยี่สิบกล่องไม่ได้ ไม่ได้อะไรเลย
กวนตีนขมับแม่ง
โอ้โห ให้ตายเถอะ ต่อครับทีละอัน อือหือ เฮ้ย ไม่มาเลยจริงดิ โอ้โห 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 อือหือ โอ้ โอ้ ฮะ กิฟเลือกกระดูกเฉพาะ สามกล่อง ฮัลโหล ร้อยอัน ผมได้ไอ้นี่มาสามกล่อง โอ้ อย่าบอกนะดูทรงว่าการันตีอ่ะ สงสัยสงสัยต้าหลิวดูดดวงไปหมดแล้ว โอ้โห ไม่มาเลยครับ โอ้โห เงียบกิ๊บเลย อุ๊โอ้โห โอ้ยแพ็คเลยกระดูก โอ้โห หมดแล้วอะ แพ็คเลือกกระดูกเออโห ตอนนี้ผมเปิดไปเท่าไหร่แล้วมันมีบอกหรือเปล่า ไม่มีบอกด้วย โอ้โห แล้วก็ซื้อได้เท่านี้ ที่เหลือต้องเติมเอา โอ้โห สิ้นหวังดีครับผม โอ้ โอ้ ฮะ
No! God, please, no! No! No!
ฮะ สี่อัน อะไรครับเนี่ย โอ้ สี่อัน เพื่ออะไรเนี่ยสี่อันมาเพื่อ โอ้โห หมดแล้ว เปิดไปอีกร้อยอัน โอ้ จบแล้วไม่ได้แล้วมั้ง เราไม่ยอมแพ้อะไรง่ายๆหรอกครับผมเรามาต่อยกสองดีกว่านะครับ
อืม ใจเย็น
นะครับผมหลังจากได้ไอ้บักฮัมนี่ไปสี่กล่องนะผม สิ้นหวังโดยแท้จริงมากเลยนะผมมาไม่รู้ทำไมสี่กล่อง อัดหรือยังวะ อัดแล้วต่อครับ มาให้จบตรงนี้แต่จบเลยนี่มาในอันเนี้ยพอละอือหือกะโหลก SP ทีอัพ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  โอ้ย ชาเห็นสีทองแล้วก็ดีใจ ไม่มาจริงดิ เฮ้ย ไอ้ ผมได้กลิ่นการันตี ผมได้กลิ่นการันตี เท่าไหร่แล้วผมเปิดไปเท่าไหร่แล้วเนี่ยอืม ฮะ สองร้อยสิบเอ็ดจุดอีกเหรอ อู้ กระดูกเฉพาะ มึงอีกแล้วเออ
何？お前はもう死んでいる。
โอ้ไอ้กล่องนี้มันจะมาทำไมเยอะแยะ ฮะ อีกแล้ว หก กล่องผมโดนไอ้นี่ไปหกกล่อง อะไรครับเนี่ย เฮ้ยเอาจริงดิ หมดแล้วนะหมดแล้ว โอ้โหหกหนึ่งหกหกสองสิบสอง สิบสอง โอเคครับเหมา <laughs> เหมาครับสั้นๆเลยเหมา จ้า โอ้โห เฮ้ยหกกล่อง โอ้โหใส่นี่หกอัน บ้าถุงมือทานอสหรือไงเนี่ย เหลือจะเชื่อ เหลือจะเชื่อ อ่าไม่เป็นไรถือว่าเราล้างดวงกันนะครับผมผมไปเติมอีกนั่นอะไอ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  ไอเก้าเก้าอ่ะ เดี๋ยวผมไปลองเติมดู โอ้โห ก็ใครที่จะเปิดตู้นี้นะครับผมผมผมขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีนะครับผม ผมรับหน้าที่การันตีไว้แล้วหนึ่งช่องนะครับผมส่วนก็ช่องอื่นขอให้ทุกคนโชคดีนะครับ แล้วเจอกันคลิปต่อไปครับ